เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
รับรองไม่ยากเย็นอร่อยไม่ใช่เล่น Yingsakfood Variety
คุณผู้ชมคงคิดถึงเมนูที่ใส่ขิงเยอะแยะเลยนะ อย่างเช่นไก่ผัดขิงอย่างเงี้ย เมี่ยงคำก็มีขิงเป็นชิ้นๆเนาะ มันเทศต้มน้ำตาลใส่ขิงอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็คงจะชอบใช่ไหมแต่คงไม่ลืมละที่จะรับประทานปลาช่อนผัดขิงแกะซอยฝอยๆจำได้ไหมวันนี้จะทำให้คุณผู้ชมรับประทานนะ I can remind you that we use old ginger in Thai menu many many recipe, but today I will show you how to do uh, the snake fish stir fry with old ginger slice. อ่ะเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะซะก่อนนะครับ For stir fry I use soybean oil มรกตแบรนด์ใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกต อ่าใส่กระเทียมลงไปก่อนเลย We add garlic first, okay? After garlic, mushroom วันนี้ก็ใช้เห็ดนะคุณผู้ชม Goldfish brand อันนี้เป็นเห็ดหอม Dry mushroom soak in water until it's soft like this. And this one the black fungus. Please don't forget to use this one, soybean paste, a little bit salty but can provide a very fragrant ให้กลิ่นที่หอมนะคุณผู้ชมนะ ใส่เต้าเจี้ยวตราเด็กสมบูรณ์ลงไปด้วย Healthy Boy Brand a little bit soybean paste. After we add soybean paste already, follow by sugar ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดนึง จะต้องออกหวานๆหน่อยๆนะคุณผู้ชมถึงจะอร่อย Okay, finish already. We add deep fried snake fish. เราก็ใส่เนื้อปลาช่อนลงไป and very gentle to mix. ผัดเบาๆ ต่อไปนี้เดี๋ยวปลาจะเละ Onion slice ต้นหอมใส่ลงไป Ginger slice old ginger ขิงแก่ใส่ลงไปเลยนะคุณผู้ชม A little bit soup or maybe just a water. Pepper ตรามือที่หนึ่งพริกไทยว้าว sorry อืมนิดหนึ่ง number one brand ใส่ไปหน่อยหนึ่ง ถ้าอยากจะเค็มสักนิดหนึ่งก็ต้องซอสหอยนางรมไม่ได้ให้ใส่ซีอิ๊วอะไรนะ ใส่ไปเป็นอย่างสุดท้าย oyster sauce not too much because we have soybean paste also salty already. Celery ขึ้นช่าย to kill the fishy smell from the fish ดับคาวสำหรับเมนูปลาแบบนี้ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทาน Finish already we turn off the fire. ตักใส่จานนะคุณผู้ชม Turn to the serving plate with vegetable carving at one corner to present Thai. It's a symbol of the Thai food already that we must have a little bit vegetable carving. มีแกะสลักสักนิดหนึ่งดูมีความเป็นไทยนะคุณผู้ชมนะ ฝรั่งทำไม่ได้ ภูมิใจจะแย่อยู่พวกเราเนาะ เห็นไหมแล้วก็พริกชี้ฟ้า chilies cut into a long strip like this for decoration. อ่ะสวยจังเลย Pepper pepper powder a little. It look nice. You want to try it now? คุณผู้ชมอยากชิมแล้วล่ะสิ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม